กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT around U ครับ วันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในเทคนิคของการขยายภาพจากอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ครับให้กลายเป็น 16 ต่อ 9 ทำได้อย่างไร แต่ในวันนี้นะครับเราจะใช้เครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่า Clipdrop ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขภาพด้วย AI ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับจะต้องบอกก่อนว่าภาพที่เราได้มาจากตัวการสร้างภาพด้วย bing.com Image Creator นั้นนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะคลิกภาพที่เราต้องการนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดลงมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเข้าที่ตัว Clipdrop เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสลับหน้ามาเป็นตัว Clipdrop นะครับ เราเปิดเว็บไซต์ใหม่นะครับ ขออนุญาตครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์นะครับ clipdrop.co นะครับ แบบนี้เลยนะ เมื่อเราเข้าเว็บไซต์ clipdrop.co แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครใช้บริการนะครับ หรือมี Account อยู่แล้วนะครับ เราจะต้องทำการกดปุ่ม sign in ตรงนี้ slash sign up ก่อนนะครับ แนะนำว่าเพื่อความรวดเร็วนะ ควร log in โดยใช้ continue with Google นะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถลงทะเบียนสำหรับคนใหม่นะครับ สามารถเข้าถึงบริการเขาได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็ทำการ sign in เรียบร้อยมาแล้วนะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกที่เมนู Tool แล้วก็เลือก All Tool รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราเห็นเมนูด้านล่าง นี่คือความสามารถหรือว่าฟีเจอร์ในการทำงานของ Clipdrop ในแต่ละตัวนะครับ แต่ในวันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือตัวที่ช่วยในการขยายรายละเอียดของภาพนะครับ ที่ชื่อว่า Uncrop นะครับ ให้เราคลิกที่เมนู Uncrop ตรงนี้นะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ Clipdrop จะเข้ามายังเครื่องมือที่ชื่อว่า Uncrop นะครับ ภายในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เราจะต้องทำการ อัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับ เราคลิกหนึ่งที นะครับ จะขึ้นเมนูให้เราอัปโหลดนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ คราวนี้ระบบก็จะให้เราทำการ เลือกการวางภาพนะครับว่าเราอยากให้ภาพที่เป็นต้นฉบับนั้นอยู่บริเวณไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ สมมติว่าอาจารย์อยากให้มาชิดซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เพิ่มรายละเอียดของภาพอย่างเช่นนะครับ ก็คือ 1 920 นะครับ คูณ 1080 แบบนี้นะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือเป็นสัดส่วนของ 16 ต่อ 9 นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดปุ่ม next ได้เลยนะ กดปุ่ม next ครับ โดยมาตรฐานของตัว Clipdrop นั้นนะครับ ในการ gen ภาพหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะสร้างภาพออกมาให้เราใหม่ประมาณ 4 ภาพด้วยกันนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการของ AI ในการสร้างภาพนะครับ ขอให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ช้าเร็วตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลานั้นนะครับ มี user ในการ request หรือว่าใช้ AI ในการสร้างภาพมากหรือน้อยนะครับ โอเค ตรงนี้อย่าลืมเมื่อกี้จะลืมกดไปว่าต้องยืนยันความเป็นมนุษย์ด้วยนะครับ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้คิวของเราอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าคิวนะครับ ก็ต้องรออีกนิดหนึ่งนะครับ ภาพที่จะได้มานั้นจะได้ สมบูรณ์แบบนะครับ รออึดใจเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าก็เป็นบริการหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ผู้ใช้งานตัว Clipdrop เนี่ยก็เยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ รออึดใจเดียวครับ เดี๋ยวภาพที่เรารอให้สร้างรายละเอียดนั้นนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ใกล้ถึงคิวของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รออึดใจเดียวเท่านั้นเอง รอสักครู่ครับ เราก็กำลังจะได้ชมภาพชุดใหม่นะครับ ที่มีการเพิ่มรายละเอียดออกมา ว้าว เป็นไงบ้างครับ ภาพที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ให้เรานะครับ จากภาพที่มีรายละเอียดเพียงแค่เป็นอัตราส่วน1ต่อ1นะ นี่ก็คือภาพที่เขาสร้างขึ้นมาให้ใหม่ นะครับ เราก็ดูว่าเราชอบ detail ประมาณไหนนะครับ เท่าที่ดูนะครับ อาจารย์ว่า detail ประมาณนี้ก็สวยดีนะครับนะแต่ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ อยากให้ Clipdrop เนี่ยสร้างให้อีก เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยแบบนี้ครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็คือภาพเต็มๆนะครับของการสร้างภาพด้วย Clipdrop ครับ ก็ถือว่า เนียนมากนะครับ ดูแทบไม่ออกเลยว่ามีการขยายรายละเอียดของภาพเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างภาพ 16:9 นะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในภารกิจต่างๆกันได้ อย่างเช่นพวกสื่อการสอนอะไรต่างๆนะครับหรือภาพการ์ตูนต่างๆ ถือว่าตรงตามวัตถุประสงค์ของเราเลยนะครับ หวังว่าพวกเราคงจะสนุกนะครับ แล้วก็ไปลองฝึกทำนะครับ แล้วก็ได้ภาพที่สวยเอามาอวดอาจารย์บ้างนะครับ หากใครมีข้อเสนอแนะนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ